สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ เกี่ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แปลงนี้เกือบเกือบร้อยไร่ครับ เอ่อ ประเด็นก็คือว่า จี พี เอส ไม่ขึ้นครับ ปักหมุดวัดนาไม่ได้ วัดที่ วัดที่แปลงนี้วัดไม่ได้ครับ ก็ เดี๋ยวพาไปดูครับ พวกเราทำยังไงครับ ทั้งหินทั้งเครือครับ โอ้โห โหดสุดๆ แปลงนี้ ป๋าอึ่งจัดให้ครับ เราสู้ไม่ถอยครับ เอาจนเสร็จครับ โซ่ขาด <laughs> เครือบวบขาด เคี้ยวหัก เอาทุกอย่างครับ แปลงนี้ มาดูการวัดที่ของพวกเรานะครับ ทีมงานนำโดยอาจารย์ดาวครับ ที่เกือบร้อยไร่อะ ปักหมุดไม่ได้ครับ จิ้มไม่ได้ครับ ดูครับ ดูครับ เราทำกันยังไงครับ เดินครับ เดิน ต้องเดินวนรอบเลยครับ เดินรอบเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินทั้งหมดนะครับ เดิน เดินเอาเลยครับเนี่ย นี่ดูทีมงานครับ ประมาณสักเกือบเกือบสามกิโลได้ครับ เดินเนี่ย เดินวนแล้วก็มันมีเอ่อแอปลิงครับ แอปลิงแบบเดินครับ แบบปัก แบบนี้ร้อยสุดครับ ร้อยสุด ดูครับ อันคนหนึ่งยางวัด คนหนึ่งถือขวดน้ำครับ ห่อน้ำไปนำ เหมือนยางเป็นหมู่กันครับ ยาง หม้อหนึ่งหิวน้ำครับ หิวน้ำ ยันหิวน้ำวางทางนะ รวมๆแล้วเกือบสามกิโลได้ครับ เดินวนรอบเนี่ย เนี่ย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูพื้นที่ครับที่เราเกี่ยว
ไปหาเขาวันนี้ไง
นี่งานเราหมดเลย งานเราหมด ป๋าอึ่งจัดให้ครับ โอ้ แต่ว่า เกี่ยวอยู่ตั้งหลายวันครับ ย้ายมาตอนเย็น ย้ายมาเกี่ยวหยุด ย้ายมาเกี่ยวหยุด วันนี้เก็บหมดเลยครับ เก็บเรียบเลยสี่คัน เอ่อ เฉพาะโซนนี้ก็น่าจะเกือบเกือบสี่ร้อยไร่นะครับ เกือบสี่ร้อยไร่ครับ เบิ่ง โอ้โห คอยว่ามันอันย่างเขาป่าเบิ่ง อัน เดินวัดนะครับ เดินวัดที่นะครับ เดินวัด เพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างเงี้ย มันจะเป็นข้อคอรหาครับ ถ้าเราจิ้มนะมันไม่ร้อยครับ แบบนี้ร้อยสุดครับ
อาจารย์
แปลงนี้ครับ ดู ให้ดูแปลงครับ ดู อันนี้ซ้ำอยู่ทั้งภูสูงครับนี่ พื้นที่ตรงนี้สูงมากครับ สูงเป็นภูเลย อ่า
กินอะไรอัน
รอบนี้เดินไม่ได้ครับ เดินไป หมุดหาย หมุดหาย เดินใหม่รอบที่สอง รอบสองไม่ได้ครับ รอบที่สาม ไปเอารถไถครับ ไปเอารถไถป๋าอึ่งครับ แล้วก็ขับวนเลยครับ ขับวน ขับวนรอบนี้เลย กว่าจะได้ครับ อูแปลงใหญ่มากครับ เหนื่อย พี่นี่ขาลากอันน้ำแข็งจนวันละไล่เพิ่นเนาะ กว่าสิกลับมาได้ครับ
กินได้นะ
ก็ มาดูนี่คือหน้างานจริงครับ ถ้าจิ้มหมดก็เดี๋ยวมันจะมีปัญหากันภายหลังครับ แต่ป๋าอึ่งบอกให้วัดเอาเลยครับ วัดจะได้รู้เรื่องเลย
ถ้าสู้ใช่ช่วงช่วงเก่งสู้แบบตัดเลยดิ
นี่ครับ เสร็จภารกิจนะครับ